ครั้นเมื่อดินแตกระแหง แห้งผากน้ำท่าระเหยหายจากริมฝั่ง ความแห้งแล้งแผ่ปกคลุมทั่วทุ่งกุลา ชาวนาผู้รักษาฮีตของก้มกราบวิงวอน ขอฝนจากเทพเทวา เมื่อฝนพรำต้องตามฤดูกาลบันดาลให้น้ำท่าเอ่อล้นไหลหลั่งท้องนาอุดมด้วยความหวัง ชาวนาต่างเริงร่าในทุ่งทอง ประกอบกิจทำนาทาไร่ เมื่อฟ้าโปรยฝนมาให้แผ่นดินน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ในคืนพระจันทร์แจ่มจ้าสาดแสงนวลเหนือฟ้าอย่างงดงามบันดาลให้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเบิกบานไปทั่วล่ากระทงรวงข้าวชาวร้อยเอ็ดจะล่องลอยเหนือน้ำบึงพระลานชัยแทรกซึมสู่ทุกความทรงจำของผู้คนไม่รู้ลืมเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่เรียกขานกันว่าสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญร่วมงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของชาวร้อยเอ็ด สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปครั้งที่ ยี่สิบหก ร่วมลอยกระทงข้าวหอมมะลิ ชมขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทาน และขบวนแห่สิบสองหัวเมือง การประกวดธิดาสาเกตนคร การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดองค์เทพคุ้มเกล้าองค์เจ้าคุ้มเมืองเรืองรองเสงประทีปและการแสดงจากศิลปินชื่อดัง นุชวิลาวัน และเวียงนฤมล สัมผัสความสุขนี้ได้ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เวทีกลางน้ำบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด